สวัสดีครับ Bible Before Breakfast หัวข้อวันนี้ตาบอดหรือตาสั้น สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อแปดถึงข้อเก้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราเรื่องสายตาของเราให้เรามองเห็นชัดเจน อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ถ้าวันนี้ต่อเนื่องกับวันเสาร์นะครับ เอาตาบอดหรือตาสั้นดีครับ นะครับ เอาอะไรดี นะใครยังไม่ตอบคำถามผมตอบคำถามด้วยนะครับ ผมถามคำถามไปเยอะมากแล้วนะนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อแปดถึงข้อเก้าถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติของพวกท่านและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้พวกท่านเป็นคนไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้ผล ในการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะว่าผู้ใดที่ขาดคุณลักษณะเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดหรือตาสั้น และลืมไปว่าตนได้รับการชำระให้สะอาดจากบาปแล้ว นะครับพระคัมภีร์บอกว่า คนที่ขาดคุณสมบัติ เหล่านี้นะครับก็คือคนตาบอดหรือตาสั้นนั่นแหละครับทั้งสองแบบเลยครับนะครับ ลืมไปว่าตัวเองได้รับชำระแล้วครับ เราเห็นคุณลักษณะเหล่านั้นไหมครับคุณลักษณะลักษณะเหล่านั้นก็คือไม่ครับกลับไป ไล่ไปตั้งแต่วัน ศุกร์เสาร์เลยครับก็คือว่าเอาความรัก เพิ่มความรักฉันพี่น้อง เอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้า เอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนเอาความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเอง เอาการ ควบคุมตัวเอง เพิ่มความรู้เอาความรู้เพิ่มคุณธรรมและเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อครับ มันอาจจะเยอะนะครับแต่ว่าคุณดูตามพระคัมภีร์ไปครับ คุณสมบัติเหล่านี้ครับที่คุณเชื่อฟังพระเจ้าตามไปทีละอย่างครับเริ่มจากความรักก่อน ความรัก ที่คุณมีจากพระเจ้าเพิ่มความรักฉันพี่น้องครับ บอกคุณรักคนอื่นรักฉันพี่น้องแล้วคุณก็เพิ่มความยำเกรงพระเจ้าขึ้นมาได้ครับ พอคุณเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าขึ้นมาได้คุณก็มีความอดทนนะครับ เมื่อคุณอดทนแบบทรหดอดทน คุณก็สามารถควบคุมตัวเองได้ไงครับ และเมื่อคุณควบคุมตัวเองได้ คุณก็เพิ่มความรู้ขึ้นขึ้นมาครับ ความรู้ขึ้นก็คือความรู้ที่คุณรู้ในเรื่องพระเจ้าเนี่ยครับ มันก็จะเพิ่มคุณธรรมที่คุณมีครับคุณก็เป็นคนที่มีคุณธรรมมากขึ้นเพราะจากความรู้ที่มาจากพระวจนะพระเจ้า และคุณธรรมนั้นนะครับ ที่มาจากพระวจนะพระเจ้าก็จะเพิ่มความเชื่อของคุณครับ เป็นไงครับโอ้โหถ้าเราไปถึงตรงนี้แล้วเราก็ไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ครับ เราก็ไม่ไร้ผลครับ นะครับคราวนี้เรามาดูคำนี้ด้วยกันนะครับในพระคัมภีร์บทนี้นะครับตาบอดหรือตาสั้นเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์ฉบับ สองพันสิบเอ็ด เขาใช้คำตาบอดหรือตาสั้นใช่ไหมครับ เรามาดูฉบับอื่นๆกันครับ ผมอยากจะเปิดให้คุณดูฉบับ New Translate นะครับ เขาบอกว่าถ้าท่านมีคุณสมบัติเหล่านี้อย่างเพิ่มพูนก็จะบังเกิดประโยชน์และให้ผลดีแก่ท่าน โดยที่รู้จักพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้า แต่คนที่ไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ครับ เป็นคนตาบอดตาสั้น อันนี้ไม่เหลือเลยนะครับ ตาบอดและตาสั้นเลย เขาคือเขาทั้งตาบอดทั้งตาสั้น ลืมว่าเขาได้รับการชำระล้างมาครับ เรามาดูอีกฉบับนึงครับ ฉบับอมตะธรรมแล้วกันครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าผู้ใดขาดคุณสมบัติเหล่านี้ก็ตาบอดตาสั้นนะทั้งตาบอดตาสั้นเลยนะครับ ลืมว่าตัวเองได้รับการชำระบาปจากอดีตแล้วนะครับ มันก็คล้ายๆกันนะครับ เรางั้นมาดูฉบับที่ไม่คล้ายแล้วกันครับ Easy Read ครับ ก็ใช้คำนี้ครับว่า ถ้าคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ในตัวนะครับ ก็เป็นคนสายตาสั้นจนเหมือนบอดนะครับ สั้นมากจนเหมือนบอดมองไม่เห็น ลืมไปว่าบาปที่เขาได้ทำในอดีต พระเจ้าได้ล้างให้เขาแล้วครับ ดังนั้นคุณจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ครับ เพื่อคุณจะไม่เป็นคนที่เพิกเฉยนะครับ เฉยเมยไร้ประโยชน์ในฐานะคนที่รู้จักพระเจ้าครับ ซึ่งฉบับของเราที่เราดูตั้งแต่ต้นก็คือว่าเป็นอ้าวไม่ใช่ครับ เปิดผิดเล่ม ฉบับของเราที่เราดูตั้งแต่แรกก็คือว่าเป็นคนไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้ผลนะครับ คุณเห็นไหมครับ แม้ว่ามันอาจจะยาวนิดหน่อยนะครับ ที่คุณจะพยายามทำตามพระวจนะพระเจ้านะ แต่ถ้าคุณทำตามแล้วครับ โดยที่เริ่มต้นที่ความรักนะครับ คุณก็จะไม่ไร้ประโยชน์ ไม่ไร้ผล แล้วก็ไม่เป็นคนตาบอด ไม่เป็นคนตาสั้น แต่เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองได้รับการชำระจากพระเจ้าแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะ ที่เราเลือกเข้ามาฟังพระวจนะพระเจ้า เราเลือกมาเข้าเฝ้าพระเจ้า โดยเฉพาะคนที่ตื่นมาปุ๊บ ใช้เวลานี้ในการที่จะฟังพระวจนะพระเจ้า หรืออ่านพระวจนะพระเจ้านะครับ ทำให้เราเองรู้ว่าเราไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ เราไม่ใช่คนไร้ผล เราไม่ใช่คนตาบอดหรือตาสั้นครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสายตาเราที่เรามองเห็นพระเจ้าก่อน เราตื่นมาปุ๊บเรามองพระวจนะพระเจ้าก่อน เราเลือกที่เราจะติดตามพระเจ้าก่อน และนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเรา ทำให้เราเป็นคนที่ไม่ไร้ผล ไม่ไร้ประโยชน์ ให้เราเป็นคนไม่ตาบอด ไม่ตาสั้น พระเจ้าค่ะ อยู่กับพี่น้องทุกคน พระองค์เจ้าค่ะวันนี้ในการที่จะดำเนินชีวิต ให้เขาสามารถที่จะเห็นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาได้ ให้เขาสามารถที่จะเห็นผลไปจนถึงจุดสุดท้าย ให้เขาที่รู้ว่าเมื่อเขาเลือกพระองค์ และเขาติดตามพระองค์ เขาจะได้รับผลดีที่สุด เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนด้วยที่อาจจะเผชิญกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเองเริ่มที่จะ คลอนแคลนในความเชื่อขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีความเชื่อที่แข็งแรงขอพระเจ้าตอบทุกคำอธิษฐานของพี่น้องที่เราจะมีโอกาสได้เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันในวันต่อๆไปเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ